หรือค่ายญี่ปุ่นจะยอมแพ้ Suzuki ขอใช้แบต BYD เตรียมเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลสุด 550 กิโลเมตร ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงรถไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่น เชื่อว่าแทบทุกคนจะต้องนึกถึงค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้า ฮอนด้าและนิสสัน แต่รู้หรือไม่ว่าค่ายญี่ปุ่นเบอร์รองอย่าง Suzuki ก็แอบซุ่มทำรถไฟฟ้ากับเขาแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปล้วงลับข้อมูลเด็ดกับค่ายเล็กพริกขี้หนูที่เตรียมลงสนามรถไฟฟ้า B-SUV กันแบบถึงใจ ส่วนจะปังหรือจะแป๊ก งานนี้ต้องให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับ หากพูดถึงค่ายรถญี่ปุ่นอย่าง Suzuki หลายคนน่าจะนึกถึงรถไซส์มินิสุดน่ารักแน่ๆแต่เมื่อต้นปี 2023 ที่ผ่านมา Suzuki กลับพลิกโฉมเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าต้นแบบคันแรกของทางค่ายภายใต้ชื่อ EVX ในงาน Auto Expo 2023 ที่เมืองเดลีประเทศอินเดีย แต่ยังจับมือกับ Toyota เพื่อพัฒนาเจ้ารถคันนี้ให้ตอบโจทย์ลูกค้าอินเดียและประเทศอื่นๆ ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าในราคาจับต้องได้ และถ้าให้เดาเล่นๆ ทาง Toyota ก็น่าจะคลอดแฝดคนละฝาเวอร์ชันพี่โตออกมาวางขายด้วยเช่นกัน ทางเว็บไซต์ Autocar India รายงานว่า Suzuki EVX จะสร้างบนพื้นฐานรถไฟฟ้าล้วนแบบใหม่ รหัส P40L และจะถูกพัฒนาภายใต้โปรเจกต์ YY8 มิติตัวรถจะมีความยาว 4.3 เมตร กว้าง 1.8 สูง 1.6 และมีระยะฐานล้อยาว 2.7 เมตร หากนำมาเทียบกับคู่แข่งในไทย จะมีขนาดไล่เลี่ยกันกับ mg zs ev แต่ EVX จะมีฐานล้อที่ยาวกว่า และน่าจะยาวพอๆกับ BYD Atto 3 รถไฟฟ้า B-SUV ตัวตึงประจำวงการอีกด้วย ดีไซน์ภายนอกของ EVX จะเป็นการสลัดภาพจำจาก Suzuki ที่เราคุ้นเคยภายใต้คอนเซปต์ Emotional Versatile Cruiser ที่ออกแบบตัวรถให้ดูทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้า LED รูปตัว V ที่เชื่อมกับกระจังหน้าแบบทึบเหนือโลโก้ Suzuki ซุ้มล้อทรงเหลี่ยมสีดำพร้อมชุดล้ออลลอยที่มาในสไตล์ Aerodynamic และช่องชาร์จไฟบริเวณเหนือซุ้มล้อฝั่งซ้าย ส่วนด้านหลังจะมาพร้อมกับชุดไฟท้าย LED bar ยาวซ้ายจรดขวามาถึง 2 เส้นจึงๆ พร้อมสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ ตบท้ายด้วยแผ่นกันกระแทกพร้อมไฟเบรกแนวตั้งสไตล์รถแข่ง ที่พีคสุดคือเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2023 ที่ผ่านมา ทางเว็บไซต์ CarScoops ได้เผยภาพเจ้า EVX ขณะวิ่งทดสอบในเขตสภาพอากาศร้อน บริเวณทางตอนใต้ของทวีปยุโรป ถึงแม้ตัวรถจะคลุมลายพรางสีดำรอบคัน แต่ก็ยังเห็นได้ชัดว่าตัวรถมีดีไซน์ใกล้เคียงกับรถต้นแบบที่เพิ่งโชว์ตัวไปเมื่อต้นปีหมาดๆ จะมีแค่เพียง 3 จุดหลักๆเท่านั้นที่ดูแตกต่างไปจากเดิม 1 ก็คือดีไซน์ไฟหน้าจะยังคงรูปร่างสามเหลี่ยมเอาไว้ แต่จะไม่ใช่รูปตัว V ส่วนจุดที่ 2 คือบริเวณที่จับประตูคู่หน้าจะเป็นแบบตกกะปิ ส่วนคู่หลังจะขยับไปอยู่ตรงบริเวณกระจกแทน และจุดสุดท้ายคือสปอยเลอร์หลังที่มีการออกแบบให้ดูเรียบและมีความโค้งมนมากกว่าเดิม แน่นอนว่าขุมพลังของ EVX คันนี้จะเป็นแบบไฟฟ้าล้วน BEV 100% อยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือทาง Maruti Suzuki จะใช้แบตเตอรี่ที่ supply โดย BYD ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเบอร์ท็อปจากจีน โดยทางสำนักข่าวออโต้คาร์อินเดียได้รายงานว่า Maruti Suzuki และ Toyota ได้จับมือกับ BYD เพื่อพัฒนา Blade แบตเตอรี่ลูกใหม่ ให้ match กับแพลตฟอร์ม P40L ที่ทางค่ายญี่ปุ่นกำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้ แถมล่าสุดยังมีข่าวออกมาอีกว่า Suzuki EVX จะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุดประมาณ 138 แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 48 กิโลวัตต์อาววิ่งในไกลสุด 400 กิโลเมตรตามมาตรฐาน MIDC ของอินเดีย ซึ่งให้ความแม่นยำใกล้เคียงกับมาตรฐาน NEDC ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง และคาดว่าจะมีรุ่นมอเตอร์คู่ให้แฟนๆ ได้เลือกด้วยเหมือนกัน โดยจะให้กำลังรวมประมาณ 170 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์อาววิ่งในไกลสุด 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน MIDC ถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆ EVX คันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเนี่ย นอกจากนี้ฝั่งสื่อข่าวยานยนต์อย่างมอเตอร์วันยังคาดการณ์เพิ่มเติมอีกว่า Suzuki EVX มีแนวโน้มที่จะได้ใช้ระบบเกียร์แบบ 2 จังหวะของ InGear จากบริษัท Inmotive ของแคนาดา แถมทางค่ายยังเคลมอีกว่าสามารถเพิ่มสมรรถนะของตัวรถได้มากกว่า 15% และเพิ่มระยะทางวิ่งได้อีกประมาณ 7-15% ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดถึง 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า 50,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันอีกทีนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะพาไปดูเรื่องอื่นกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราหน่อยนะ เห็นสเปคและดีไซน์ภายนอกดูล้ำสมัยขนาดนี้ ภายในห้องโดยสารก็จะ save cost ตัด option ออกหรือเปล่านะ ล่าสุดทางเว็บไซต์สื่อยานยนต์จากโปแลนด์อย่าง Auto Galleria ได้ capture รูป EVX ขณะวิ่งทดสอบในเมืองกราคูฟประเทศโปแลนด์ได้ทันแบบพอดิบพอดี จากรูปจะเห็นได้ว่าภายในห้องโดยสารมีการติดตั้งเบาะคนขับที่น่าจะปรับไฟฟ้าได้อย่างน้อยๆ 6 ทิศทาง พร้อมด้านหลัง lumbar support คอนโซลหน้าทรงโค้งพร้อมช่องแอร์แบบแนวตั้ง ปุ่มเกียร์แบบหมุน ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 2 ก้าน ส่วนไฮไลท์เด็ดจะอยู่ที่จอมาตรวัดและจอกลาง infotainment ที่เชื่อมกันเป็นแผ่นเดียวตามสไตล์ Dual Screen Cockpit สุดล้ำ ผิดวิสัย Suzuki คนดีคนเดิมที่เน้นความธรรมดาธรรมดา ถือว่าทางค่ายเขายกระดับแบรนด์ได้ดีจริงๆ ส่วนระบบความปลอดภัย หากย้อนกลับไปดูรูป spy shot พร้อมกับไล่ดูตามจุดต่างๆ ก็จะเห็นกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาใต้กระจกมองข้างตัวรถ ระบบกล้องและเซ็นเซอร์ตรงกระจกหน้ารถ ที่คาดว่าจะเป็นระบบตรวจจับวัตถุและเส้นจราจร ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS และหาก zoom in เข้าไปดูตรงบริเวณล้อหน้าและล้อหลังก็จะถึงบางอ้อทันที เพราะเจ้ารถคันนี้เขามีดิสเบรกรอบคันด้วยนะจ๊ะ จริงอยู่ที่ตอนนี้ทาง Suzuki ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเจ้ารถคันนี้ แต่ก็พอจะจินตนาการได้จากที่โตโยต้าเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ซึ่งก็น่าจะรวมถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยด้วยเช่นกัน และในเมื่อพี่โตเองก็วางแผนขายรถรุ่นเดียวกันภายใต้แบรนด์ตัวเองอยู่แล้ว ระบบความปลอดภัยก็ต้องจัดเต็มตามสไตล์ค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ซึ่งอย่างน้อยๆ EVX ก็ต้องมาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว Electronic Stability Program ระบบเบรกอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking System ระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องรอบคัน 360 องศา ส่วนระบบอื่น ๆ ที่พอมีลุ้นก็คงหนีไม่พ้น ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและดึงพวงมาลัยกลับ Lane Departure Warning และ Lane Departure Prevention ระบบเตือนการชนด้านหน้า Front Collision Warning ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลน Lane Keeping Assist และระบบตรวจจับแรงดันลมยาง Tire Pressure Monitoring System ถ้าถามว่าคันนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ เชื่อว่าหลายคนคงจะตาลุกวาวกันไม่น้อยกับรถไฟฟ้าคันเด็ดของ Suzuki ที่ดูเย้ายวนใจจนน่าวางเงินจองเป็นเจ้าของซะเหลือเกิน แต่ช้าก่อน เพราะหลังจากที่สื่อยานยนต์พอลเทนของมาเลเซียได้รายงานไปเมื่อต้นปี 2023 ว่าทาง Suzuki มีแผนเริ่มผลิตเจ้ารถคันนี้ในช่วงปี 2025 เป็นต้นไป บวกกับที่สื่ออื่นๆอีกหลายสำนักก็รายงานไปในทิศทางเดียวกัน แต่จากภาพ spy shot ที่หลุดออกมาให้เราได้เห็นชัดๆกันแบบเต็มสองตา คาดว่าทางค่ายอาจจะเปิดตัวน้องเล็กคันนี้เร็วกว่ากำหนดก็เป็นได้ ทางเว็บไซต์ Autocar India เจ้าเก่ายังออกมารายงานอีกว่า ทางค่ายอาจเปิดตัว EVX แบบ Global Debut ช่วงเดือนตุลาคม 2024 ที่จะถึงนี้ โดยจะเริ่มประกอบตัวรถที่โรงงานในเมืองคุชราตประเทศอินเดีย โดยตั้งเป้าผลิตให้ได้มากถึง 125,000 คันต่อปี แน่นอนว่าจะต้องวางขายในอินเตอร์เดียเป็นที่แรก ก่อนจะส่งไปขายในประเทศอื่นๆทั่วโลก ส่วนที่ไทยถ้าจะนำรถเข้ามาจากอินเดียยังไงยังไงก็ต้องมีราคาสูงกว่าปกติอยู่แล้ว ถ้า Suzuki อยากจะนำเจ้ารถคันนี้มาขายในบ้านเราจริงๆ ก็อาจจะมีอยู่ 2 ทางเลือก ทางเลือกแรกคือทางค่ายนำชิ้นส่วนมาประกอบในโรงงานโซนอาเซียน อย่างอินโดหรือในบ้านเราเอง กับออปชันที่ 2 คือส่งไม้ต่อให้พี่โตนำเข้ามาประกอบที่ไทย และขายภายใต้แบรนด์โตโยต้าตามข่าวลือซะเลย บวกกับตอนนี้ BYD เอง ก็กำลังสร้างโรงงานผลิตแบตในบ้านเราอยู่ด้วยแล้ว ไม่แน่นะ ค่ายจีนอาจต่อสายตรงเปิดดีลกับค่ายญี่ปุ่น เพื่อ supply แบตเตอรี่ให้ Suzuki หรือโตโยต้าก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ หรือ Suzuki ประเทศไทยอาจขอแก้เกม จากที่ดูซบเซาและเก็บตัวเงียบๆขายแต่รุ่นเดิม จะขอปรับปรุงโรงงานในไทย พร้อมประกอบรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆก็เป็นได้ ต้องคอยดูกันต่อไปยาวๆก่อนนะจ๊ะ ถึงแม้ที่ผ่านมา Suzuki ในบ้านเราจะเป็นแบรนด์เบอร์รองไม่ได้เป็นเบอร์ตองในวงการรถยนต์ แต่หากพูดถึงเรื่องความทนทานในราคาที่คุ้มค่าและจับต้องได้แล้วล่ะก็ พี่ซูก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกัน แถมล่าสุดทางค่ายก็ขอลุกขึ้นสู้ด้วยรถ SUV ไฟฟ้าอย่าง EVX ให้มิตรรักแฟนเพลงได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง เพราะถ้าช้าอีกนิดพี่ซูคงต้องตกขบวนตามเพื่อนๆรอบสุดท้ายไม่ทันแน่นอน และคุณล่ะครับ คิดว่าเจ้ารถคันนี้เป็นยังไง น่านำเข้ามาขายในไทยหรือเปล่ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ